มีชายคนหนึ่งนั่งจ้องออกไปนอกหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ที่นอตติงแฮม ประเทศอังกฤษ ท้องฟ้าสีเทาหม่น ลมหนาวกรีดเบาๆผ่านกระจก มือข้างหนึ่งถือแก้วกาแฟที่เย็นชืดแล้ว อีกข้างถือโทรศัพท์ที่เปิดแอปแผนที่ดาวเทียม ค้างไว้ที่ย่านอโศก กรุงเทพมหานคร เขานั่งอยู่อย่างนั้นนานมาก ก่อนที่จะพิมพ์ข้อความยาวลงในกระทู้บนอินเทอร์เน็ตว่า ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะคิดถึงประเทศไทยขนาดนี้ และสิ่งที่คิดถึงมากที่สุด ก็คือสิ่งที่ผมไม่เคยสังเกตเห็นค่าเลย ตอนที่ยังอยู่ที่นั่น นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ชายคนนั้นชื่อเจมส์ อดีตครูชาวอังกฤษที่ใช้ชีวิตอยู่ในนครปฐมมา2 ปีเต็ม พอกลับถึงบ้านเกิดได้เพียง2 สัปดาห์ เขาก็เริ่มรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก ไม่ใช่ความเศร้า ไม่ใช่ความคิดถึงคนรัก แต่เป็นความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปจากชีวิต อะไรบางอย่างที่เมื่อก่อนมีอยู่ทุกวัน แต่ตอนนั้นไม่เคยรู้สึกว่ามันสำคัญเลย เจมส์เล่าไว้ว่า วันแรกที่ตื่นขึ้นมาในอังกฤษ เขาเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ต หยิบแซนด์วิชหนึ่งอัน กาแฟแก้วเล็ก จ่ายเงินไปเกือบ 600 บาทไทย แล้วก็ยืนงงหน้าเครื่องคิดเงินครู่ใหญ่ คิดอยู่ในหัวว่า ถ้าเป็นที่เมืองไทย เงินแค่นี้กินได้ทั้งวัน มีข้าวมันไก่ก็ได้ มีก๋วยเตี๋ยวก็ได้ มีกาแฟโบราณแก้วใหญ่ก็ยังได้ และยังเหลือทอนกลับมาอีก แต่ที่น่าแปลกใจกว่านั้น คือสิ่งที่เขาคิดถึงจริง ๆ ในความเป็นจริง มันไม่ใช่ราคาอาหาร เจมส์บอกว่าสิ่งที่ตัวเองคิดถึงมากที่สุดโดยไม่คาดไว้เลย ก็คือ 7-Eleven ฟังดูตลกใช่ไหม แต่ถ้าลองนึกดูดีๆ มันก็สมเหตุสมผลมาก เพราะเซเว่นในไทยมันไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้อ มันคือโครงสร้างพื้นฐานของชีวิต มันเปิด 24 ชั่วโมง มีมากกว่า 40,000 สาขาทั่วประเทศ เดินออกจากบ้านไป 200 เมตรก็เจอ ข้างในมีทุกอย่างที่คนคนหนึ่งต้องการในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ข้าวกล่องร้อนๆ ไส้กรอกอบหอมกรุ่น ชาเย็น น้ำผลไม้ ยาแก้ปวด ครีมกันแดด ไปจนถึงตั๋วรถไฟและใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟ ตอนที่เจมส์อยู่ไทย เขาไม่เคยรู้สึกว่ามันพิเศษ เพราะมันอยู่ที่นั่นเสมอ แบบที่ไม่ต้องขอ ไม่ต้องค้นหา แค่เดินออกไปก็เจอ แต่พอกลับอังกฤษแล้ว เขาถึงได้รู้ว่าในหลายประเทศทั่วโลก ร้านสะดวกซื้อปิดตั้งแต่4 ทุ่ม ตี 3อยากกินอะไรต้องสั่ง Delivery รอ 30 นาที หรือไม่ก็ทนหิวจนเช้า ชาวต่างชาติอีกคนหนึ่ง ชื่อซาร่า ครูสาวชาวอเมริกันที่เคยอยู่เชียงใหม่เล่าว่าสิ่งที่เธอคิดถึงที่สุดโดยไม่ทันตั้งตัว ก็คือการนวด ที่ร้านนวดแถวบ้านเธอในเชียงใหม่ นวด1ชั่วโมง ราคาประมาณ 250 บาท ถูก อร่อย และมีอยู่ทุกที่ เดินไม่กี่นาทีก็เจอป้ายร้านนวด เธอชอบนวดหลังเลิกงานทุกสัปดาห์เป็นกิจวัตร แต่พอกลับถึงอเมริกา ค่านวดอยู่ที่เกือบ 2,000 บาทต่อชั่วโมง ยังไม่รวมทิป และต้องจองล่วงหน้า1สัปดาห์ ซาร่าบอกว่า ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะคิดถึงการนวดขนาดนี้ มันฟังดูตื้นเขิน แต่มันไม่ใช่แค่การนวด มันคือความรู้สึกว่าตัวเองดูแลตัวเองได้ง่าย ๆ โดยไม่ต้องคิดมาก โดยไม่ต้องจ่ายแพง แต่ถ้าถามว่าสิ่งไหนที่ชาวต่างชาติหลายคนพูดถึงมากที่สุด และหักมุมที่สุด คำตอบนั้นไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ราคา ไม่ใช่เซเว่น ไม่ใช่การนวด มันคือรอยยิ้มของคนแปลกหน้า ชายชาวออสเตรเลียคนหนึ่งที่เคยอยู่อีสานมาปีครึ่งเล่าว่า ตอนที่อยู่ไทย เขาไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากกับความมิตรของคนไทย เพราะมันอยู่ที่นั่นตลอดเวลาจนเคยชิน แต่พอกลับซิดนีย์แล้ว สิ่งแรกที่รู้สึกคือ ไม่มีใครยิ้มให้กันบนรถไฟใต้ดิน ไม่มีใครคุยกับคนแปลกหน้าในแถวซื้อของ ทุกคนก้มหน้าดูโทรศัพท์ หน้าตาเครียด เดินเร็ว ไม่สบตากัน เขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าคนออสเตรเลียไม่ดี แต่บรรยากาศในชีวิตประจำวันมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ในไทย แม้แต่คนขับรถสองแถว ยังหัวเราะพูดคุยกับผู้โดยสาร แม้แต่พ่อค้าแม่ค้าริมถนน ก็ยังจำหน้าลูกค้าขาประจำและถามไถ่ว่ากินข้าวยัง แม้จะพูดไทยไม่ได้ รู้สึกด้วยท่าทาง รู้สึกด้วยน้ำใจ ไม่ต้องอาศัยภาษา และนั่นแหละที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้ในโลกนี้ ไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ อีกเรื่องหนึ่งที่คาดไม่ถึง ชาวต่างชาติหลายคนบอกตรงกันว่า คิดถึงอากาศร้อน ซึ่งฟังดูแปลกมาก เพราะตอนที่อยู่ไทยบ่นอากาศร้อนแทบทุกวัน เหงื่อออกตลอด อยากได้อากาศเย็นบ้าง แต่พอต้องฝ่าหิมะออกจากบ้านตอนเช้ามืด ต้องสวมเสื้อหนาว4ชั้น ต้องให้รถเครื่องร้อน 10 นาทีก่อนขับ ถึงได้คิดถึงเมืองไทย ที่เปิดประตูออกไปก็เจอแสงแดดอุ่นๆทันที ผู้หญิงชาวสวีเดนคนหนึ่งที่เคยอยู่กรุงเทพปีกว่า บอกว่าเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะคิดถึงความร้อน แต่พอกลับบ้านในเดือนมกราคม ออกไปซื้อของแล้วหน้าเย็นชา นิ้วมือแข็ง เธอถึงกับยืนหลับตา และพยายามนึกภาพตัวเองกำลังเดินในตลาดนัดจตุจักร เหงื่อออก ร้อน แต่มีชีวิตชีวา เธอบอกว่าชีวิตในไทยมันยุ่งเหยิง มันร้อน มันเสียงดัง แต่มันมีพลังงาน มันมีชีวิต ที่สวีเดนทุกอย่างเป็นระเบียบมาก เงียบมาก แต่ฉันรู้สึกเหนื่อยกับความเงียบนั้น มากกว่าความวุ่นวายของกรุงเทพเสียอีก และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น้อยคนจะพูดถึง แต่จริงมาก นั่นคือความสะดวกในการดูแลสุขภาพ ในไทย เจ็บป่วยเล็กน้อยก็เดินเข้าคลินิกใกล้บ้าน จ่าย 200-300 บาท ได้ยากลับบ้าน ถ้าต้องการพบแพทย์เฉพาะทาง ก็นัดได้ภายในไม่กี่วัน โรงพยาบาลเอกชนไทยสะอาด ทันสมัย พนักงานพูดภาษาอังกฤษได้ และราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้ แต่พอกลับถึงบ้าน ทั้งอเมริกา อังกฤษ หรือออสเตรเลีย การพบแพทย์กลายเป็นเรื่องใหญ่ รอคิวนานเป็นสัปดาห์ ค่าใช้จ่ายสูงมาก และบางทีก็ต้องวางแผนล่วงหน้ามากเพื่อพบแพทย์ทั่วไปหนึ่งครั้ง ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ชาวต่างชาติจำนวนมากพูดตรงกันว่า ประเทศไทยมีเสน่ห์ที่แปลกมาก คือมันไม่ปรากฏชัดตอนที่ยังอยู่ที่นั่น แต่มันจะค่อยๆ ปรากฏทีละนิดทีละนิดหลังจากออกไปแล้ว เหมือนสีย้อมที่ซึมลึกลงไปในผ้า ไม่เห็นตอนแรก แต่ยิ่งซักยิ่งติดแน่น นักเขียนท่องเที่ยวชาวแคนาดาคนหนึ่ง ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ไทยเกือบ 6 เดือนเขียนไว้ได้ตรงมากว่า ตอนที่เขากำลังแพ็คกระเป๋าก่อนบิน รู้สึกแค่เหนื่อยและพร้อมกลับ แต่พอขึ้นเครื่องแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็รู้สึกว่าบางส่วนของหัวใจมันยังอยู่ที่นั่น ยังลอยอยู่บนหมอกควันของกรุงเทพ ยังนั่งอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเล็ก ๆ ริมถนน และยังยิ้มอยู่กับรอยยิ้มที่คนแปลกหน้าคนหนึ่ง ให้เขาโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ประเทศไทยเป็นประเทศแบบนั้น มันไม่ใช่ที่ที่คุณไปแล้วก็ลืม มันเป็นที่ที่คุณออกมาแล้ว ถึงได้รู้ว่ามันอยู่ในตัวคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติข้าวผัด 70 บาทที่อร่อยกว่าภัตตาคารดังที่บ้าน ความอบอุ่นของคนแปลกหน้าที่ไม่เคยขอสิ่งตอบแทน แสงแดดตอนเช้าที่เคยบ่นว่าร้อนจนตาย หรือแค่ไฟสีส้มจากป้ายร้านสะดวกซื้อที่เคยเดินผ่านทุกวัน โดยไม่เคยรู้สึกว่ามันพิเศษ แล้วถามว่าถ้าวันหนึ่งต้องออกจากไทย คิดว่าตัวเองจะคิดถึงอะไรมากที่สุดในสิ่งที่ไม่คาดไว้ คอมเมนต์บอกกันได้เลยด้านล่าง ทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่ดูอยู่ อยากได้ยินทุกความคิดเห็น แล้วถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลย เพราะมีเรื่องน่าสนใจแบบนี้อีกเยอะมากที่รอนำมาเล่า ก่อนจบ ขอนำคอมเมนต์จากชาวต่างชาติจากทั่วโลกมาอ่านให้ฟังด้วย ทั้งจากเว็บบอร์ด บล็อก Expat และกระทู้ออนไลน์ต่างๆ ที่เขาพูดถึงเรื่องนี้กันไว้ เริ่มต้นที่คอมเมนต์จากอาจารย์ชาวอังกฤษที่เคยสอนอยู่ในนครปฐมมา 2 ปี เขาเขียนว่าสิ่งที่เขาคิดถึงมากที่สุด คือความเงียบสงบยามเช้าในตลาดสด กลิ่นผลไม้สด เสียงคนคุยกันเบาๆ และรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน้าเขาได้แม้จะพูดไทยไม่ได้เลย เขาบอกว่าตอนที่กลับมาอังกฤษแล้ว ทุกเช้าเขาคิดถึงตลาดนั้นก่อนที่จะนึกถึงอะไรอื่น นักเดินทางชาวออสเตรเลียที่ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพร่วม 2 ปี เขียนไว้ในบล็อกส่วนตัวว่า สิ่งที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะคิดถึงคืออาหารจากฟู้ดคอร์ทในห้างสรรพสินค้า เพราะที่ออสเตรเลียฟู้ดคอร์ทคืออาหารแช่แข็งอุ่นไมโครเวฟ แต่ในไทยฟู้ดคอร์ทในห้างแค่ชั้น 2 ก็ได้กินอาหารสดปรุงใหม่ รสชาติดีเยี่ยมในราคาที่แทบไม่น่าเชื่อ เขาบอกว่านี่คือหนึ่งในสิ่งที่เขาอธิบายให้คนออสเตรเลียที่บ้านเข้าใจได้ยากที่สุด ผู้หญิงชาวสวีเดนที่เคยอยู่กรุงเทพปีกว่า เขียนไว้ว่า เธอคิดถึงความรู้สึกที่ชีวิตมันง่ายกว่า ไม่ใช่ว่าง่ายแบบไม่มีปัญหา แต่ง่ายในแบบที่ว่า อยากกินอะไร แค่เดินออกไปก็เจอ อยากพักผ่อน แค่เดินเข้าร้านสปาใกล้บ้านก็ได้นวดในราคาแค่1ชั่วโมงในสวีเดน เธอบอกว่าชีวิตในสวีเดนสะดวกสบายในแบบของมัน แต่มันไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองถูกดูแลโดยไม่ต้องร้องขอแบบที่ไทยมี ชายอเมริกันคนหนึ่งที่เคยอยู่เชียงรายเกือบ 3 ปี ทิ้งข้อความไว้ในกระทู้ออนไลน์ว่า เขาคิดถึงเพื่อนบ้านของเขาในไทย ชาวบ้านแถวนั้นที่ถึงแม้จะสื่อสารกันได้ลำบากเพราะภาษา แต่ทุกครั้งที่เขากลับมาบ้าน ก็มักมีผัก ผลไม้ หรืออาหารที่เพื่อนบ้านฝากไว้หน้าประตูโดยไม่ต้องขอ น้ำใจธรรมดาธรรมดาแบบนั้นที่เขาบอกว่าหายากมากในอเมริกา ชายแคนาดาคนหนึ่งที่ท่องเที่ยวและใช้ชีวิตอยู่ไทยร่วมเกือบ 6 เดือน เขียนไว้อย่างสวยงามว่า ประเทศไทยไม่ใช่แค่สถานที่ มันเหมือนจินตนาการ เหมือนความฝันที่อยู่ไกลออกไป และเหมือนความฝันมันจะเลือนหายไปถ้าไม่ได้มิดถึง แต่เวลาเดียวที่ไม่คิดถึงไทยเลย ก็คือตอนที่ยังอยู่ที่นั่น เพราะตอนนั้นมันคือชีวิตไม่ใช่ฝัน และ comments สุดท้ายจากชายชาวอังกฤษที่กลับจากไทยได้เพียง1สัปดาห์ และเขียนว่า ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ ความรู้สึกหดหู่แบบที่ไม่เคยรู้สึกมานานมากแล้ว เขาทิ้งเพื่อน ทิ้งแฟน และทิ้งชีวิตทั้งชีวิตไว้ที่นั่น และสิ่งเดียวที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือหาทางกลับไปให้เร็วที่สุด